สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้พบกับครูนกในรายวิชาภาษาไทย มาตรฐานตัวชี้วัดท 1.1 ป 3/1 อ่านออกเสียงคำข้อความเรื่องสั้นๆ และบทร้อยกรองง่ายๆ ได้ถูกต้องคล่องแคล่วท 1.1 ป 3/2 อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่านท 4.1 ป 3/1 เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อ่านออกเสียงคำมาตรากกได้ถูกต้อง 2. บอกความหมายของคำมาตรากกได้ถูกต้อง 3. เขียนสะกดคำมาตรากกได้ถูกต้อง มาตรากก คือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง เป็นตัวสะกด ออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกด เรามารู้จักความหมายของคำ ปาก ปากคืออวัยวะของคนและสัตว์สำหรับกินอาหารและใช้ออกเสียง นาก นากคือชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ลำตัวมีขนสีน้ำตาลปนเทา หัวกว้างแบน หางแบน ขาหลังใหญ่และแข็งแรงใช้ว่ายน้ำร่วมกับหาง ลาก ลากคือการฉุดดึงล่ามไป หรือโยงไปให้เคลื่อนตาม ราก รากคือส่วนของพืชโดยปกติเจริญเติบโตในทิศทางพุ่งดิ่งลงใต้ดิน ตามแรงดึงดูดของโลก มีหน้าที่ดูดน้ำและเกลือแร่เข้าสู่ลำต้น ยึดลำต้นให้ติดกับพื้นดิน หรือเป็นที่สะสมอาหาร ขนมจาก ขนมจากคือชื่อขนมชนิดหนึ่งทำด้วยแป้งข้าวเหนียวผสมมะพร้าวกับน้ำตาล ห่อด้วยใบจากแล้วปิ้ง สาก สากคือเครื่องมือสำหรับตำคู่กับครก ครก ครกคือเครื่องใช้ทำด้วยไม้ ดินเผาหรือหิน มีลักษณะเป็นหลุมสำหรับตำหรือโขลกด้วยสาก ขนาดเล็กใหญ่ตามการใช้งาน นก นกคือชื่อสัตว์มีกระดูกสันหลังเลือดอุ่น มีสองเท้า สองปีก และมีขนปกคลุมตัว ออกลูกเป็นไข่ ยก ยกคือการเคลื่อนย้ายหรือเอาขึ้นให้สูงจากที่เดิม ชก ชกคือการต่อยโดยใช้หมัดหรือกำปั้น น้ำตก น้ำตกคือน้ำที่ขังอยู่บนเขาแล้วไหลตกลงมาที่หน้าผา เรียกน้ำที่ตกจากที่สูงในลักษณะเช่นนั้น สกปรก สกปรกคือเปรอะเปื้อนด้วยสิ่งปฏิกูลหรือสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ เลอะเทอะ พริก พริกคือไม้ล้มลุกดอกสีขาวอมเขียวอ่อน ผลมีรสเผ็ด มีหลายชนิด ผูก ผูกคือการเอาสิ่งที่เป็นเส้นอย่างเชือกสอดพันกันให้เกิดเป็นเงื่อน เพื่อมัด รัด ผูก หรือทำให้ติดกันในตัวหรือติดกับสิ่งอื่น ถูก ถูกคือจริง ชอบ เหมาะสม ไม่ผิด ปลูก ปลูกคือการเอาต้นไม้หรือส่วนที่ใช้ขยายพันธุ์ของพืช เช่น เมล็ด หน่อ หัว ใส่ลงในดินเพื่อให้งอก หรือให้เจริญเติบโต ทำให้เจริญเติบโต ทำให้งอกงาม หรือก้าวหน้า อ้วก อ้วกคืออาการอาเจียน ราก ลูก ลูกคือผู้ที่กำเนิดจากพ่อแม่หรือได้รับการเลี้ยงดูจากบุคคลอื่นในฐานะลูก คำที่พ่อแม่เรียกลูกของตน เพื่อนของลูก หรือเด็กอื่น หรือผู้ที่เยาว์วัยกว่ามากๆ ตึก ตึกคืออาคารที่ก่อสร้างด้วยอิฐ ปูน และคอนกรีต ผัก ผักคือพืชที่ใช้เป็นอาหารได้ ผลัก ผลักคือใช้มือดันออกไปให้พ้นตัว หรือให้เคลื่อนไปข้างหน้า เปียก เปียกคือมีน้ำชุ่มปนอยู่หรือติดอยู่ เชือก เชือกคือสิ่งที่ฟั่นหรือตีเกลียวเป็นเส้นยาวๆ ทำด้วยด้าย ป่าน ปอ สำหรับผูกหรือมัดสิ่งของ โบก โบกคือพัดทำให้เคลื่อนไหวหรือแกว่งไกวไปมา กระจก กระจกคือแก้วที่ทำด้วยแผ่นใช้ทำผนังหรือบานประตูหน้าต่าง กระติก กระติกคือภาชนะสำหรับเก็บของร้อนหรือของเย็นเพื่อรักษาอุณหภูมิ กระรอก กระรอกคือชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมมีฟันแทะ หางเป็นพวง ขนฟูนุ่ม เล็บแหลมคมสำหรับเกาะและปีนต้นไม้ ตาโตและหูใหญ่กินผลไม้และสัตว์เล็กๆ ตุ๊กตา ตุ๊กตาคือของเล่นของเด็กซึ่งทำเป็นรูปคน หรือรูปสัตว์ มีทั้งแบนเหมือนจริง และไม่เหมือนจริง แต่มีขนาดเล็กกว่าของจริง หมวก หมวกคือเครื่องสวมศีรษะมีรูปต่างๆ ทำด้วยวัสดุหลายชนิด ใช้เป็นเครื่องประดับหรือกันแดดกันฝน ดอก ดอกคือส่วนประกอบของพืชมีหน้าที่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์ กำเนิดมาจากตาที่กิ่งหรือลำต้น เรียกเต็มๆว่าดอกไม้ ตอก ตอกคือใช้ค้อนหรือของหนักๆตีตะปูหรือหลักลิ่มไม้ให้ลงไปหรือเข้าไป ศอก ศอกคือส่วนหลังแขนตรงบริเวณข้อพับ มีกระดูกแหลมปูดออกมา เรียกว่าข้อศอก ไส้กรอก ไส้กรอกคือเอาไส้หมูล้างให้สะอาดแล้วเอาเครื่องปรุงยัดข้างใน เอาไปทอดอบหรือปิ้งย่าง เค้ก เค้กคือขนมอบของฝรั่งชนิดหนึ่ง ทำด้วยแป้งสาลีผสมไข่เนยน้ำตาล เป็นต้น แตก แตกคือการแยกส่วนหรือกระจายออกจากสิ่งที่เป็นชิ้นเป็นก้อน สุนัขเป็นคำที่ใช้เป็นทางการ หรือที่เราเรียกว่าหมา ตัวเลข ตัวเลขคือสัญลักษณ์ที่ใช้เขียนแทนจำนวนจริง สุขใจ สุขใจคือความสบายกายสบายใจ โรค โรคคือภาวะที่ร่างกายเจ็บป่วยเพราะเชื้อโรค เช่น โรคหวัด โรคท้องเสีย โรคตาแดง โรคโควิด นาก นากคืองูใหญ่มีหงอนเป็นสัตว์ในนิยาย เมฆ เมฆคือไอน้ำที่กลั่นตัวแล้วและรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนลอยอยู่ในอากาศ ต่อมาครูจะให้นักเรียนเติมคำในช่องว่างนะคะ ข้อ 1 น้องของฉันป่วยเป็นจุดๆไข้หวัดใหญ่ คำตอบก็คือโรค ข้อ 2 วันนี้ท้องฟ้ามีจุดๆมากกว่าเมื่อวาน คำตอบก็คือเมฆ ข้อที่ 3 คุณแม่ซื้อจุดๆให้คุณพ่อ คำตอบก็คือเนคไท ข้อที่ 4 มาลีซื้อจุดๆหมีมาหลายตัว คำตอบก็คือตุ๊กตา ข้อที่ 5 วันนี้ฉันรู้สึกมีจุดๆ คำตอบก็คือความสุข ข้อที่ 6 คุณครูฝึกให้นักเรียนคิดจุดๆเร็ว คำตอบก็คือเลข ข้อที่ 7 คุณแม่พาน้องไปฉีดจุดๆที่โรงพยาบาล คำตอบก็คือวัคซีน ข้อที่ 8 นักเรียนแต่งจุดๆเป็นการบ้าน คำตอบก็คือประโยค ข้อที่ 9 ปังปอนเลี้ยงจุดๆไว้เฝ้าบ้าน คำตอบก็คือสุนัข ข้อที่ 10 เราร่วมจุดๆเงินให้ผู้ยากไร้ คำตอบก็คือบริจาค ค่ะ มาตรากก คือมาตราตัวสะกดแม่กก คือคำที่ประสมด้วยสระต่างๆ แล้วมีกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละคัง เป็นตัวสะกด เช่นคำว่า ผูก เลข โลก แตก สุนัข น้ำมูก กระดูก เป็นต้นนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องมาตรากกจากสื่อการเรียนรู้ที่ครูนำมาให้นักเรียนดูในวันนี้ ขอให้นักเรียนหมั่นฝึกฝนในการอ่านและการทำแบบฝึกเยอะๆนะคะ เพื่อผลการเรียนรู้ที่ดีขึ้นสำหรับชั่วโมงนี้ครูนกก็ขอสวัสดีค่ะ